ซุ่มซ้อมมาเป็นแรมเดือนครับดูว่าจะใช้เทคนิคแบบไหนครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ห้ามกระพริบตาเรียกมาจังหวะนี้ครับติดตัวประเด็นครับวัชรพงศ์ครับยังสกัดไม่ได้ครับเปิดมาข้างหน้าก็ไม่มีใครครับ บอลก็ ตัดกลับมาก็ยังเป็นชาญนะไหลเข้ากลางเปิดมาไม่ดีครับ อยู่ที่หมายเลขแปดครับ นนทวิทย์วิเชียรคืนไปที่ภักดี ภักดีตัดมาจะให้นพพลครับไปที่วิเชียรอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ครับยังไงครับกือ คือยังเอาบอลมาได้คืนไปที่สุชาติช้าไปครับแตะมาที่กือยังกระชากดีครับกือเปิดจังหวะนี้ครับจะให้วิเชียรครับยังเป็นวัชรพงศ์ครับยังสกัดไม่ได้ ยังได้ทุ่มครับกือทุ่มไกลทันทีที่เป็นได้ของนพพลโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่บอลนี่ไม่ถึงครับ แต่บอลยังไม่ออกครับจังหวะนี้นวพัฒน์หัวจังหวะเดียวก็ไม่มีใครครับอยู่ที่ภักดี ภักดีแต่บอลเราเปิดมาก็ติดเดชายังอยู่ที่ภักดีภักดีไปแล้วยังไงก็จังหวะนี้แต่ยังดึงบอลคืนมาไปที่สุชาติเตะบอลไม่ดีครับคืนมาที่ชาญ อยู่ที่ภาคิน สมบำรุงภาคินตัดกลับมาไม่ดีครับแตะบอลห่างตัวไปนิดเดียวนุกูล คืนมาที่นวพัฒน์ตัดเข้ากลางไปที่นุกูลอีกครั้งหนึ่ง นุกูลกระชากแล้วก็เปิดมาจะให้ภาคินจังหวะนี้ครับติดอีกทีหนึ่งอยู่ที่นุกูลดึงสวยครับจังหวะนี้ครับนุกูล ยังอยู่ที่หมายเลขสองครับเจนวิทย์ตัดกลับไปที่นุกูลนวพัฒน์แหมแนวรับครับ ถือว่าเล่นกันเป็นระบบครับทีมนี้เล่นสวยงาม วัชรพงศ์สวยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเหนือชั้นไปครับผมบอลยาวๆจังหวะนี้ผู้รักษาประตูว่ายังไงโอ้เป็นนิมิตครับออกมาคว้าไว้ได้ครับหนึบเลยทีเดียวครับ ผู้รักษาประตูนี่ โดนซื้อตัวจากโคราช เอฟ ซี ยังอยู่ที่ ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ครับ เฉิดชัยตัดกลับมายังเป็นชาญยังสกัดไว้ได้ บอลยังไม่ออกก็เป็นบอลของข้าวหอมอยู่ ข้าวหอมครับบอยคืนมาก็ช้าไปครับโดนโฉบกับเจนวิทย์ตัดกลับมายังอยู่ที่นนทชัยตัดกลับมาก็ไม่มีอะไรครับโดนสกัดไว้ได้ยังได้ลูกทุ่มครับซ่อมบำรุง เจนวิทย์ครับทุ่มจังหวะนี้จะให้เดชาก็ไม่ดีครับ โอ้แฟนๆเราก็ยังให้การต้อนรับเหมือนเดิมครับสนามของเราอัศจรรย์นี่เต็มทุกที่ครับวันนี้ครับ ตัดกลับมายังอยู่ที่ ภักดี ไปที่ชาญชาญจะให้ใครดีเอาตัวรอดได้ครับชาญมาบอลมาได้จังหวะนี้จะได้ยิงหรือเปล่าขึ้นมาที่บอยบอยหลบสวยครับจังหวะนี้บอยมาบอลได้ยิงกันที่จังหวะนี้โอ้โห น่าเสียดายครับข้าวหอมครับ แม่จังหวะนี้ครับข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้นครับกดไม่ลงครับจังหวะนี้ครับ จังหวะเข้าทำก็ถือว่าหลากหลายเหมือนกันนะครับทั้งสองทีมครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ครับ ต้องดูกันยาวๆครับหนังชีวิตคู่นี้เปิดตัดกันมาพาคินโชคจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับ บอลออกข้างครับเสียบอลให้ข้าวหอม วิเชียร ทุ่มมาที่สุชาติเปิดมาก็ไม่มีใครครับจังหวะนี้ครับหมายเลขสิบสี่ อยู่ในช่วงกลางๆเกมแล้วด้วยครับตอนนี้ครับ ยังได้ทุ่ม เจนวิทย์ ก็อยู่ในช่วงท้ายๆเกมแล้วครับตอนนี้วัชรพงศ์ ตัดกลับไปที่ นนทชัยครับจังหวะนี้ไปวัชรพงศ์พาไปครับหลบหนึ่งแล้วสองจริงก็จะไม่ติดตัวได้อีกครั้งหนึ่งวิเชียรขึ้นมาที่กือกือพาบอลไปได้เปิดมาจังหวะนี้จะให้นพพลให้ใครดีมาที่กือกือพาบอลมาได้เปิดมาก็ไม่มีใครครับเป็นนวพัฒน์ตัดกลับมาได้เจนวิทย์ขึ้นมาเดชาพลิกสวยก็จังหวะนี้เบียดยังอยู่กับชาญยังไปได้อยู่ครับจังหวะนี้ ยังเข้าเหลี่ยมไหนได้ครับเป็นเดชาครับคืนมาตั้งกันใหม่ที่นวพัฒน์ ตัดกลับมาครับเป็นวัชรพงศ์บอมยาวๆจังหวะนี้จะให้พาคินครับยังเป็นพักดีครับตัดไม่ได้ นวพัฒน์มงจังหวะนี้ไม่ดีครับโดนบอยมากันแล้วครับบอยพาบอลมาได้บอยใจแล้วจังหวะนี้เป็นนุกูลยังเคลียร์ไม่ได้ ยังเป็นสมบำรุงครับได้สวนอยู่ ขึ้นไป วัชรพงศ์ วัชรพงศ์ครับเคาะบอลมาสั้นๆให้นนทชัยจังหวะนี้ก็พาคินไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงพักดีหวดยาวๆติดนุกูล สุชาติไหลมาที่บอยจังหวะนี้ครับบอยคืนมาตั้งป้อมกันใหม่ครับเป็นพักดีมองหาเพื่อนแล้วเปิดข้างหน้าจังหวะนี้โอ้โห แม่ ไม่ตรงกรอบกันจังหวะนี้ครับพักดี ก็ถือว่ามีโอกาสครับ ความคมนี่ยังไม่ดีพอครับที่จะเป็นประตูครับแนวรับไม่เหนียวจริงๆนะไม่ว่าเจนวิทย์นวพัฒน์วัชรพงศ์นี่เจาะกันยากเหลือเกิน
ไอ้ในนักเกลอปกตินะตัดตะเบีย งอยตะเบีย
ยังอยู่ที่ผาคินมองจังหวะนี้ครับ
บุกเนื้อเกยนะ
ยังได้ลูกทุ่มอยู่ครับ
เน่ เน่เฮ้ยคู่หูเนา
ซ่อมบำรุง
คู่หูมะนาวอ่ะ
เยี่ยมไม่เกลก็บนแต่ถึงกัวล่ะ ก็บนกระดิ่งกันนอน
ไอบิไอบิอะไรไอบิ
เป็นยังไงครับนักกีฬาครับโอเคได้นะครับนักกีฬาครับโอเคครับไม่เป็นไรครับ
ไอบิเลี้ยงบอล ไอบิเลี้ยงบอล กล้วยตรงอีจ้า
เสียลูกทุ่มให้
ไปก็ตัวเซียลแม่เลยกุยเกลบน
ซ่อมบำรุงครับ
ไอดิงเกลก็เองแต่ว่าไอบิชอบเลี้ยงบอล
วัชรพงศ์จะเป็นคนทุ่มครับ จอมทุ่มไกลครับทุ่มสั้นๆมาที่ภาคินขึ้นไปที่วัชรพงศ์เปิดมาจังหวะนี้ครับ ยังอยู่ที่เดชาก็สกัดบอลไม่ดีครับบอลออกข้างครับ เสียบอลให้ข้าวหอมชานทุ่มเร็วทันทีครับขนาดเส้นมาที่สุชาติสุชาติไปแล้วสุชาติเปิดตัดมาลุ้นจังหวะนี้นพพลว่ายังไงหลุดไปหรือเปล่าไม่จะเป็นนวพัฒน์จะมาเคลียร์ไม่ได้ครับโอ้โห เอ ทางบอลนี่ดีกว่าครับ ยังเป็นข้าวหอมมันยังได้ทุ่มอยู่ วิเชียรครับ แหมกองเชียร์บอกเห็นเลือดแล้วจะเป็นลมยิงทันทีจังหวะนี้ครับโอ้ไปไหนไม่รู้ครับข้าวหอมข้ามฟากไปเลยครับ โอ้กองเชียร์ข้าวหอมครับตามฟุตบอลด้วยครับกองเชียร์ครับ ทีมข้าวหอมครับเตะบอลออกนู่นไปเลยครับ ฝั่งชายแดน ยังเป็นของส้มบำรุงอยู่ขึ้นมาที่เดชาพลิกไปครับคือขึ้นมาที่นพพลจังหวะนี้แต่บอลทางตัวดีๆไม่ยังเป็นนุกูลครับยังมาตัดไม่ได้นุกูลพลิกสวยก็จังหวะนี้ครับหมายเลขสิบไปที่เจนวิทย์ เปิดข้างหน้าจังหวะนี้ยังอยู่ที่แหมยัง
บนมา
ช่วยไม่ได้เอาจังหวะนี้พาคินโชว์ไปนะครับพาคินหลบหนึ่งหลบสองพาคินจังหวะนี้ยิงแล้วเข้าโกผู้รักษาประตูครับโอ้โห
เกิดละเอ็ด โอ้ย
เอประตูจังหวะนี้ครับ เกือบลอดขาครับดีครับถ้าหลุดไปแล้วไม่แน่ครับวิเชียรขึ้นมาที่กือ กือมาที่วิเชียรอีกครั้งหนึ่งครับวิเชียร ไหลไปที่
คือ
ชานยิงทันทีเจ้านี้โอ้ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ครับ จบที่การยิงครับแต่ยังทำไม่ได้ครับ แหมไอจะพาบอลนี่ไปในกรอบเขตโทษนี่ยากแสนยากจริงๆครับแนวรับได้เหนียวจริงๆครับสำหรับสบำรุง เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยแถวสองยิงเอาครับ เจาะไม่เข้าก็ต้องยิงด้วยแถวสองอย่างเดียว ดูครับนวพัฒน์ครับคืนมาที่วัชรพงศ์ วัชรพงศ์เล่นง่ายๆครับลอดขามาจังหวะนี้ครับ ไปที่หมายเลขแปดครับนนทชัยไหลไปที่นุกูลคืนมาเดชาพาบอลมาได้หลุดไปร่วงครับเดชาครับมาบอลมาจริงๆแล้วแล้วครับโอ้โหเป็นพักดีครับ เอ้บุกเพลินๆแล้วมีสิทธิ์สวนครับหน้าหงายเหมือนกันครับสำหรับข้าวหอมครับ ลงไม่ทันนะระวังดีๆเพราะฉะนั้นครับ
ไปอ่านหน่อยนะซ่า
อ่ะแน่นเหนียว
บุกเพลินๆโอ้ วันนี้ครับ ศูนย์หน้าข้าวหอมนี่เพิ่งมาผู้รักษาประตู
โอ้ ย
โอ้มาคว้าไว้ได้ก็จะว่านี่ครับนิมิตครับ โอ้เอานะครับ จังหวะนี้ครับ ตัดกลับมาก็ยังเป็น อยู่ที่นวพัฒน์ เปิดลอยโดนตรงกลางสนามจังหวะนี้ครับ เป็นนนทชัยไปที่นุกูล นุกูลเปิดมาจังหวะนี้ครับเอาโดนโชว์ไปหรือเปล่าจังหวะนี้ครับเดชาพาบอลมาได้เดชาเปิดเราก็มาก็ติดสุชาติครับอาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ชัยเปลี่ยนตัวครับข้าวหอมครับเอาหมายเลขสิบครับบอยครับออกครับ เอาบอยครับตัวนี้ครับส่งศูนย์หน้าตัวจริงเสียงจริงนะครับจากโคราชครับ โอ้มาช้าครับตอนนี้มึงลงจากเครื่องครับหมายเลขยี่สิบหกครับจับตาดูดีๆครับ นักเตะจากโคราช เอฟ ซี ครับเพิ่งลงจากเครื่องสดๆร้อนๆครับดูว่าเปิดมุมจังหวะนี้ครับยังเคลียร์ไม่ได้เอาครับตอนนี้ข้าวหอมจะได้สวนแล้วข้าวหอมพาบอลมาที่ธวัชเอาจัดกลับมาจังหวะนี้แค่ย้อนหลังไปนิดเดียวยังอยู่ที่สุชาติยังเป็นนวพัฒน์ครับตัดไว้ได้
ไพ่
ยังได้ทุ่มอยู่สำหรับข้าวหอม ดูว่ากองเชียร์ฝั่งไหนจะได้เฮก่อนตัดกลับมาก็เป็นวัชรพงษ์ชาญโมงมาจังหวะนี้ก็ยังไงครับลูกออกครับ ยังเป็นบอลของส้มบำรุงอยู่ เจนวิทย์ครับคืนที่นวพัฒน์ตัดกลับไปที่เจนวิทย์อีกครั้งหนึ่ง แนวรับสองสามคนนี้ถือว่ารับเหนียวจริงๆไปแล้วครับหมายเลขยี่สิบหกตัดบอลทางตัวไปนิดเดียววิเชียรครับจังหวะนี้ก็แหม่บังบอลให้ออกครับเอาลูกทุ่มครับ วิเชียรครับทุ่มมาไปที่สุชาติคืนมาที่กือ กือยังไงดีครับกือไหลมาจะให้ทวัฒน์จังหวะนี้ครับแหม่จ่ายบอลย้อนหลังไปนิดเดียว ไปที่นุกูลซ่อมบำรุงนุกูลให้ใครดีครับแหม่ดึงบอลจังหวะนี้ครับนุกูลยิงไปแล้วนี่จังหวะนี้ผู้รักษาประตู
อ้า
มาจังหวะนี้ครับโอ้โห รับกระชอกจังหวะนี้ครับดีครับที่มาคว้าไม่ทันครับไม่งั้นนะเสียประตู ผู้รักษาประตูข้าวหอมนี่แหม่ทำให้กองเชียร์นี่เสียวตลอดครับทวัฒน์ตัดกลับมาก็ไม่ดีครับติดนุกูลคืนมาที่เดชาสองต่อสองครับเดชาคืนมาจังหวะนี้ก็เป็นพักดีครับมาตัดไม่ได้เอาละครับจะได้สวนบ้างแล้วข้าวหอมคืนมาที่กือตัดไปที่พักดีมาที่วิเชียร วิเชียรให้ใครดีครับตั้งบอมกันใหม่ที่ชาญตัดกลับมาชาญเปิดมาไม่ดีตัวนี้เป็นภาคินครับตัดเข้ากลางยังเป็นพักดีได้บอลอยู่พักดีครับ ไหลสั้นๆมาที่สุชาติแต่ก็ช้าไปครับโดนนวพัฒน์ครับแย่งไป มาแล้วครับจะได้สวนอีกครั้งหนึ่งมีกือตับกลับมาได้ขึ้นไปที่ชาญ ชาญจิ้มมาจะให้ทวัฒน์จังหวะนี้ครับโอ้โหไม่ประติดประต่อครับข้าวหอมครับ ถือว่าผิดพลาดกันบ่อยครับเพราะฉะนั้นครับ กองเชียร์ข้าวหอมและเก็บบอลด้วยนะครับ เก็บแล้วใช่ไหม โอเคโอเคครับ ตัดกลับมาก็ยังเป็นทวัฒน์ครับไปแล้วครับทวัฒน์เลื้อยมาจังหวะนี้จะให้กือช้าไปไปที่ทวัฒน์อีกทีหนึ่งทวัฒน์ครับจอมเลื้อยอีกคนหนึ่งทวัฒน์ให้มากือจังหวะนี้ยังไงดีครับกือตัดบอลกลับมาได้ครับยังเบียดแย่งกันอยู่กับนุกูล เรียมาว่ามาบอลตัดมาที่ภาคิน สามต่อหนึ่งเอาตอนนี้มีเติมมาแล้วด้วยก็จังหวะนี้เดชาแต่บอลทางตัวไปนิดเดียวก็ปีเปิดยิงทันทีจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เป็นหมายเลขแปดครับ นนทชัยครับโอ้โห เอาเรามาตามกันต่อ ยังอยู่ที่วิเชียร ขึ้นมา ไปแล้วที่กือศูนย์หน้าหมายเลขเก้าจากเมืองวดีทวัฒน์ยิงที่จังหวะนี้โอ้ไม่ตรงกรอบจังหวะนี้ครับแหม ถึงก็เป่าปากเลยครับจังหวะนี้ครับหมายเลขหกทวัฒน์ครับ เล็กๆไม่ครับใหญ่ๆชอบคนนี้ครับทวัฒน์ชอบใหญ่ เขาไม่เคยชอบเล็กๆครับชอบแต่ใหญ่ๆก็หมายเลขยี่สิบหกตัดกลับมาก็ยังเป็นนวพัฒน์หวดบอลยาวๆมาที่ภาคินจังหวะนี้เป็นวิเชียร มองไม่ได้อยู่ที่ธวัฒน์ตัดกลับไปที่ชาญ ชาญครับพาไปแล้วครับชาญมาบอลมาตัดเข้ากลางมาจะให้ช้าไปกับนุกูลยังอยู่ที่ข้าวหอมธวัฒน์จะไปเองครับคืนมาสวยเลยทีเดียวชาญพาบอลมาได้ลบจังหวะนี้ก็ไม่ผ่านนุกูลครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแตะบอลจังหวะนี้ครับถ้าหลุดไปแล้วไม่แน่นวพัฒน์ หวดยาวๆจังหวะนี้ก็ยังโขกไม่ได้เอาละครับตอนนี้สามต่อสามซ้อมบำรุงได้สวนมากครับจังหวะนี้ครับยังเป็นกือครับยังทำได้ดีครับยังเคลียร์ไม่ได้ตัดกลับมาอยู่ที่พักดี พักดีมองหาเพื่อนแล้วพักดีให้ใครดีพักดีขึ้นมาที่ธวัฒน์ ธวัฒน์ไปแล้วธวัฒน์ตัดกลับมาอยู่ที่โอ้โหจังหวะนี้ครับช้าไปนิดเดียว ตัดกลับมาก็ยังเป็นพักดีครับโอ้บุกเพลินๆเนี่ยโดนสวนแล้วหงายท้องได้ครับแนวรับข้าวหอมครับ ลงไม่ทันครับอย่าลืมนะครับ ยังเป็น วัชรพงศ์ครับ ทุ่มมาครับแหมเป็นพักดียังโขกไว้ได้ครับจังหวะนี้ครับ และแล้วก็เป็นนั้นว่าครับ หมดครึ่งเวลาแรกครับยังศูนย์ต่อศูนย์ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับ